ไม่ได้นั่งสมาธิมาต่อนะคลิปที่สอง ไม่ได้นั่งสมาธิแล้วแต่เห็นอารมณ์ความคิดของตัวเองเนี่ยเรียกว่าฌานไหม อย่างที่อธิบายให้แล้วเมื่อเราดูจิตเป็นขณิกะสมาธิแล้วเราก็เห็นความคิดตัวเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ก็เนี่ยมันเป็นแค่ขณิกะสมาธิในปัจจุบันอารมณ์แค่นั้นเองยังไม่เป็นฌาน แต่ถ้าเรามุ่งเน้นเรากำหนด นะคล้ายๆว่าไอ้ตัวผู้รู้เป็นอารมณ์ โดยไม่สนใจเรื่องความคิดหรือว่าความอะไรต่อมีอะไรเนี่ยสิ่งที่จะมาในอนาคตหรืออดีตเราไม่สนใจเราเพ่งดูเราสังเกตดูประคองจิตของเรา เหมือนบาตรเต็มด้วยน้ำมันประคองตัวผู้รู้เนี่ยให้ได้อารมณ์สงบยิ่งๆขึ้นไปมันก็จะเข้าสู่อุปจารสมาธิจากขณิกะสมาธิ เข้าสู่อุปจารสมาธิ นะ หรือไม่งั้นนะพอเข้าสู่อุปจารสมาธิแล้วเรายังประคองตัวผู้รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงอัปปนาสมาธิเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานตามลำดับ นะอันนี้การที่เห็นอารมณ์ความคิดตัวเองเนี่ยไอ้ตัวเห็นตัวผู้รู้เนี่ยไม่ใช่ฌาน เป็นแค่ขณิกะสมาธิ เป็นสมาธิธรรมชาติ และยังไม่ใช่วิปัสสนาอย่างแท้จริงด้วยถ้าวิปัสสนาที่แท้จริงเนี่ยจะต้องเห็นรูปนามเกิดดับ ถ้าเห็นกายก็จะเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เห็นความรู้สึก นะความเกิดดับในตาในหูในจมูกในลิ้นในกายและก็ในใจของเราก็คือ เห็นความเกิดดับของจิตนั่นเองเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่ถึงจะเรียกวิปัสสนา แต่ได้เห็นกายเห็นจิตเฉยๆนี่ยังไม่ใช่ฌานเป็นแค่ขณิกะสมาธิเห็นกายเวทนาจิต ธรรมชาติที่ละเอียดเป็นขณิกะสมาธิ ก็ขณิกะสมาธิเนี่ยมันมีตั้งแต่กายหยาบไปเลย จิตหยาบไปเลยอย่างที่ว่าดูเข้าถึงจิตแล้วเห็นความคิดนึกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยเป็นขณิกะสมาธิ แต่ถ้าเราทรงดับหยาบไปหาละเอียดเราดูไปเรื่อยๆดูไอ้มันก็จะเข้าสู่จิตที่ละเอียดไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีอาการ คล้ายๆว่าปรุงแต่งในส่วนละเอียดเข้ามา ตาม สิ่งที่เราจะละได้ขนาดไหนถ้าเรายังละไม่ได้มันก็ปรากฏเราก็เห็นเราก็เจริญดูตัวผู้รู้ต่อไป แต่แนวข้าพเจ้าเนี่ยนอกจากเห็นตัวผู้รู้แล้วจะต้องละตัวผู้รู้ก็คือเดิน เบนสติไปที่สัมปชัญญะมันก็จะเห็น สักแต่ว่า มันเป็นการตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าโดยตรงเลยตั้งแต่แรกเลย คราวนี้ถ้าเราเจริญวิปัสสนาล้วนเนี่ยบางทีจิตใจเราไม่สงบยกมือไปกำหนดความรู้สึกจริงแต่มันฟุ้งซ่านเนี่ยเราก็ต้องน้อมทำความรู้สึกให้มากๆเป็นอารมณ์จนกระทั่ง นะสามารถทรง จิตของเราอยู่ในความรู้สึกได้ ถ้ามีวาสนานิสัยเดิมก็เราก็อาจจะสามารถเข้าไปถึงระดับฌานได้ อย่างข้าพเจ้าเคยปฏิบัติแนวธรรมกายดีนะธรรมกายมาแล้วก็หรือแนวหลวงพ่อฤาษีดำบ้างแนวพระอีสานบ้าง จนในที่สุดแล้วพอเรามาเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าถึงไอ้ระดับพวกนั้นวิชาของพวกเขา โดยการที่ครูบาอาจารย์บอกให้วางสติว่ายังไงเราก็วางอย่างนั้นนะมันจะเข้าถึงระบบของพวกเขา เพียงแต่ว่าเราเอาความรู้สึกเข้าไปเพื่อทำลายการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราที่มีอยู่ สิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเรียกว่ามันบันฝังเป็นสัญญาอยู่ในนามธรรมของเรา นะในเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเราก็เจริญสติสัมปชัญญะเพื่อทำลายอุปทานตัวเนี้ย ถ้าทำลายได้ขาดแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่ แล้วก็มีหน้าที่ใช้ไอ้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์คือปล่อยวางส่งคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้จักจิตเฉยๆเป็นขณิกะสมาธิยังไม่ใช่ฌานนอกจากที่เราจะทำขณิกะสมาธิในประคองจิตไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นั้นได้อารมณ์สงบเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงระดับฌานก็ทำได้ หรือเจริญแบบอื่นพุทโธสัมมาอรหังและภาวนาภายนอกเอาสิ่งภายนอกมา แล้วเพ่งกสิณเนี่ยแสงสว่างก็ดีเนี่ย มันก็ทำให้เกิดฌานได้ นะ พวกกสิณเนี่ยทำให้ถึงรูปฌานสี่อานาปานุสตินี่ก็ถึงรูปฌานสี่ ทำได้ หวังว่าคงจะเข้าใจนะฌานแปลว่าการเพ่ง การรู้เฉยๆอย่างนี้ยังไม่ใช่ฌาน นะแต่จะเป็นวิปัสสนาโดยแท้จริงก็ยังไม่ใช่ นะเป็นการแนววิธีการปฏิบัติถึงขณิกะสมาธิขั้นต้น จะเห็นรูปนามเกิดดับอย่างแท้จริง ต่อเมื่อยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ถ้าแนวที่ว่า ดูกายดูเวทนาดูจิตเป็นอารมณ์ต้องยกจิตภายหลังให้เห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมถึงจะได้เห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้ตัวทั่วพร้อมยิบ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 ตามตัวหรือวุบวับวุบวับตามตัวเนี่ย แน่นเครียดโล่งแน่นเครียดโล่งจิตใจโปร่งไปเรื่อยเนี่ยเรียกว่าวิปัสสนาแล้ว